สวัสดีค่ะ วันนี้โกโก้วันนี้ก็มาอีกแล้ว เย้ คือว่า วันก่อนอะบอนนี่ต้องไป print portfolio มาเตรียมสอบเข้า แต่ว่าพอวันนี้ปริ้นแล้วอะสีมันไม่เหมือนตอนบอนนี่ทำในคอมเลยอะมันเพี้ยนไปหมดเลย มันจางลง มันไม่สด มันไม่สวยอะทีนี้ค่ะบอนนี่ก็เลยไปลองหาวิธีทำให้สีมันตรง แล้วก็ไปเจอเรื่องระบบสีแบบแตกต่างกันเยอะแยะเลยอะอยากเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รู้และเอาไปปรับใช้กันบ้างงั้นก็ไปดูกันเลยค่ะว่าทำไมสีมันถึงได้เพี้ยนกันได้ อันแรกนะคะ ระบบสี RGB ค่ะ เป็นระบบที่เราน่าจะได้ยินกันบ่อยที่สุดแล้วนะคะ โดยระบบนี้นะคะจะใช้ในงาน Digital ทั่วไปจนถึงระดับ Advanced เลย เอ้ย ทำไมไม่ห้ามกันเลย มันคือ rgb ต่างหากโอ้ยไม่ใช่ RPG เนี่ย ไม่ว่าจะในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ตั้งแต่ภาพถ่ายภาพวาดไปจนถึงสีของเว็บไซต์เลยนะคะ ที่มาของคำว่า rgb เนื่องจากสีของจอแสดงผลต่างๆเนี่ยใช้หลอดไฟที่ปล่อยลำแสงสีแดง เขียว และน้ำเงินออกมา จนผสมกลายเป็นสีต่างๆนั่นเองค่ะนึกถึงโลโก้ช่องหลายสีทีวีเพื่อคุณเลยค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเหตุนี้นะคะ rgb ก็เลยสามารถสร้างสีได้สูงสุดถึง 16,777,216 สีเลยทีเดียวมาอ่านว่าอะไรไม่รู้แต่มัน 1677216 สี สุดยอด ว้าวซ่า ตาใครมันจะไปแยกออกกันแล้วเนี่ย ต่อมา It's your boy cmyk I yo what's the scenario หลอกเล่นนะ
It's your boy.
ระบบสีนี้นะคะจะใช้กับการพิมพ์เป็นหลักค่ะ ซึ่งมันก็จะมาจากหมึกสีสีพื้นฐานนั่นก็คือ Cyan Magenta Yellow และ Key ที่หมายถึงสีดำนั่นเองค่ะ ด้วยความที่กระดาษของเราไม่มีแสงสว่างในตนเองนะคะ จึงต้องอาศัยแสงสะท้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้ามากระทบเพื่อเข้าสู่ตาเราค่ะทำให้วิธีการใช้งานต่างจากสี rgb นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำภาพ rgb ออกไปปริ้นในกระดาษ สีในกระดาษก็จะไม่ตรงกับภาพที่เราเห็นในจอเป๊ะๆนั่นเองค่ะ อ๋อแล้วก็นะคะวันนี้ได้ยินข่าวลือมาด้วยค่ะว่าในระบบ CSS 4 ที่กำลังจะปล่อยออกมาในอนาคตนะคะ จะใช้โหมด cmyk มาแสดงผลเพื่อรองรับเกี่ยวกับสายตาและอุปกรณ์ที่หลากหลายได้ด้วย วันนี้สงสัยจังเลยนี่มันจะเป็นยังไงอะชักอยากเห็นแล้วสิ แล้วก็นะคะ มีใครเคยได้ยินทฤษฎี 60 30 10 ไหมคะ มันคือทฤษฎีสีที่ใช้กันหลากหลายที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้านการทำอินโฟกราฟิกรวมถึงการทำหน้าเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งเราจะมีโทนสีหลักในอัตรา 60% และสีโทนอื่นๆเล็กๆน้อยๆอีก 30% แล้วก็สีที่เป็นเฉดอื่นไปเลยอีก 10% นะคะ เพื่อทำให้งานของเราดูสบายตาและมีจุดเด่นไม่เยอะหรือน้อยจนเกินไปค่ะ ระบบ p3 เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ เพราะว่านี่เป็นระบบน้องใหม่เลยค่ะ ถ้าเทียบกับ 2 อันข้างต้นนะแต่ก็เริ่มมีมาให้ใช้แพร่หลายมากขึ้น โดยเจ้า p3 หรือว่า DCI p3 ของเรานะคะ สามารถสร้างความละเอียดทางสีได้มากกว่า rgb แน่ มากกว่านิดนึงอะนะ โอ้โห มันยังเยอะได้อีกเหรอเนี่ย ด้วยความละเอียดระดับนี้นะคะ มันคือระบบสีที่ใช้ในการผลิตภาพยนตร์ Digital ในอเมริกาเลยค่ะ เรียกได้ว่าโรงหนังที่เราดูๆกันอยู่นี่มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเลยค่ะ ใช่ แล้วก็ตัวสีของ p3 นะคะ สามารถทำงานร่วมกับ rgb ได้ค่ะ เพราะว่าการแสดงผลส่วนใหญ่จะทับซ้อนกันทำให้แปลงผลออกมาเป็นสีเดียวกันค่ะ เดี๋ยวนี้จอโทรศัพท์หลาย ๆ ตัวเช่น iPhone iPad ก็แสดงผลสีระดับ p3 ได้แล้วด้วย โอเคค่ะ หลังจากที่เรารู้จักกับระบบหลักๆกันไปแล้วนะคะ ปัญหาที่เราจะเจอก็คืออย่างนี้ค่ะ เช่นนะคะ การแปลงจากไฟล์ rgb เป็น cmyk หรือสีเพี้ยนนะคะ มาถึงคำถามยอดฮิตเราจะปริ้นงานยังไงให้สีตรงล่ะ ถ้าเป็นงานส่งครูตอนประถมธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ทั้งชีวิตเราก็เคยแค่แบบกดปริ้นรูปออกมาชิวๆไม่เห็นต้องแก้อะไรเลย แต่ถ้าเราลองเอามาเทียบกับในคอมนะคะ จะเห็นได้เลยว่าสีรูปที่เราพิมพ์ออกมา มันซีดๆจางๆมากกว่าบนจอ นั่นก็เพราะว่าการแปลงผลจาก rgb เป็น cmyk แบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราเรียนสายกราฟิกที่อาจารย์พร้อมจะกินหัวเราถ้าสีไม่สวยล่ะ ปัญหาจะหมดไปค่ะ ถ้าเราแก้สีให้ใกล้เคียงกันได้บอนนี่นะคะ จะแนะนำให้ใช้โปรแกรมแต่งรูปค่ะ มีหลายโปรแกรมเลยที่ทำได้แบบบอนนี่จะยกตัวอย่างเป็น Photoshop นะคะ เราสามารถแปลงไฟล์รูปของเราไปเป็นระบบสีอื่นๆ สลับไปมาได้หมดนะคะ ทีนี้เราก็จะมองเห็นจะชัดแล้วว่าแบบสีมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมถ้าแปลงจาก rgb เป็น cmyk เนี่ยก็แค่ปรับนิดหน่อยให้สีสดขึ้น เช่นตรง saturation แล้วก็ contrast อะไรแบบนี้ เพื่อชดเชยกับที่เราจะเอาไปปริ้นลงในกระดาษได้ค่ะ ส่วนแนวทางแก้ไขและก็ข้อควรระวังนะคะ ถ้าเราไม่ได้เอางานไปโชว์แบบ Digital เลยใช่ไหม เราก็สามารถใช้ระบบสี cmyk ตั้งแต่ตอนเปิดไฟล์ได้เลย เพราะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยสีมันก็จะตรง แล้วก็จะเป๊ะ 100%เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอางานไปพิมพ์ด้วย แล้วก็จะเอางานไปโชว์ Digital ด้วยล่ะ เราตั้งโหมดสี cmyk ตั้งแต่แรกไปเลยไม่ดีหรอ ไม่ดีเลยค่ะบอนนี่บอกเลยว่าไม่ดีบอนนี่เคยลองแล้วนะคะ คือบอนนี่เคยแบบว่าตั้งโหมดผิดนะตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลย แล้วบอนนี่ก็แบบ เอ๊ะทำไมถาดสีมันไม่เหมือนเดิมอะบอนนี่ก็เลยไปเช็คโปรไฟล์เว้ยมาบอกว่าโปรไฟล์เป็น cmyk บอนนี่ก็อ่ะแปลงกลับเป็น rgb สิ ปรากฏว่านะคะ สีที่สร้างจาก cmyk และปรับเป็น rgb นะคะ มันจะสดมากๆ สดมากๆ สดจนใช้งานไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากอยากนำไฟล์ไปแสดงผลแบบ Digital นะคะ แล้วก็เอาไปปริ้นด้วย ควรเริ่มจากการทำงานแบบ rgb ก่อน แล้วค่อย Copy ไฟล์นำไปแปลงเป็น cmyk สำหรับปริ้นต่างหากนะคะ แล้วพูดถึงเรื่องจอด้วยนอกจากระบบสีระบบของจอคอมก็ต่างกันนะคะ เราคงเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าทำงานในคอมพอมาดูในโทรศัพท์ แล้วสีเพี้ยนโดยเฉพาะงานวาดนะคะ ปวดหัวเลยค่ะ ในคอมสีจะอ่อนกว่าในโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอคอมสำหรับสายกราฟิกและสาย dev นะคะ โดยเฉพาะสาย dev เว็บไซต์นะ แนะนำให้ใช้ระบบเป็น IPS นะคะ ซึ่งจอแบบ IPS เนี่ยจะมีการแสดงสีที่แบบกว้างกว่าจอแบบอื่นๆ แล้วก็ ทำให้เพี้ยนน้อยกว่าระบบอื่นๆด้วยค่ะ หรือเวลาซื้อจอนะคะ ก็มองที่เขาเขียนว่า sRGB 90% ขึ้นไปอะไรแบบนี้สีก็จะยิ่งตรงยิ่งขึ้นเลยค่ะ ซึ่งคำว่าตรงไม่ตรงเนี่ยบอนนี่ขอยึดหน้าจอของสมาร์ทโฟนของแล้วก็คอมของ Apple เป็นหลักนะคะเขาว่านี่แหละตรงที่สุดในโลกแล้ว สุดท้ายนะคะ ระบบสีก็เป็นอีกเรื่องที่จะอยู่กับคนทำงานตลอดไปไม่ว่าจะสายไหนก็ตาม ทางที่ดีนะคะ ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานที่เราทำนะคะ จะเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลย ทางนี้ยังมีระบบสีอื่นๆที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกนะคะ เช่นแบบ NTSC แล้วก็อีกมากมายอีลุงตุงนังตรงนี้มันก็จะมีความแตกต่างไปเล็กๆน้อยๆแต่ก็อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ต้องการหน้าจอระดับเทพมากๆ เพื่อจะทำให้มันแสดงผลได้ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นกับพวกเรามากขนาดนั้นค่ะ แต่ถ้าเข้าไปมาซ่านี่ก็ไม่เลวนะคะ สีที่ต่างกันแค่พิกเซลเดียวอะนั่นอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะแฮ่
แกคิดว่านี่ปืนปลอมหรือไง เย้
เอาละค่ะโกโก้วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กด sub กดไลค์ กดแชร์ด้วยถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนปริ้นสีเพี้ยน ก็ส่งคลิปนี้ให้เขาบอก นายไม่รู้ละสิว่ามันมีวิธีทำให้สีไม่เพี้ยนอยู่ แฮ่ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ